สวัสดีค่ะ คณะกรรมการทุกๆท่าน
หนูชื่อเด็กหญิงประภาวดีอยู่คงค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงปุญญาพร วานิชพดุงธรรมค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงเปมิกาวิโรจน์สกุลชัยค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกุลนิษฐ์สิริปกรณ์ชัยค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงพัชราพรโอภาเฉลิมพันธ์ค่ะ
โครงงานของพวกหนูเป็นโครงงานเกี่ยวกับการทดลองค่ะ เรื่องการปลูกพืชรักน้ำจากขวดโหลปลาค่ะ วัตถุประสงค์คือ เพื่อทดลองและเปรียบเทียบระหว่างการปลูกพืชในกระถางที่มีเศษผ้า เศษเชือกฝ้ายดิบ และกระถางที่มีเป็นเศษกระดาษค่ะ เพื่อเปรียบเทียบการดูดรักออมน้ำ การเก็บความชื้นไว้ในดิน ต่อการเจริญเติบโตของต้นไม้ค่ะ
สำหรับอุปกรณ์ในการทดลองมีดังนี้ค่ะ 1. โถรองพลาสติกสีดำจำนวน 2 ใบค่ะ 2. ถาดรองสีดำจำนวน 2 ใบค่ะ 3. กระถางต้นไม้แบบมีรูโปร่งจำนวน 2 ใบค่ะ 4. กระถางต้นไม้แบบทึบมีรูเจาะที่ก้นจำนวน 2 ใบค่ะ 5. กระดาษลูกฟูกเหลือใช้จำนวน 1 แผ่น 6. เศษผ้าจำนวน 3 เส้น 7. เศษเชือกด้ายดิบจำนวน 1 เส้นค่ะ 8. ดินร่วนเพื่อใส่ ในกระถางทึบจำนวน 2 ใบค่ะ 9. น้ำ 10. ต้นไม้จำนวน 2 ต้นค่ะ 11. ปลาจำนวน 6 ตัวต่อโถ รวม ปลาจำนวน 6 ตัวต่อโถค่ะ รวมกันได้ 12 ตัว 12 ก้อนหินจำนวน 2 ก้อนค่ะ
ขั้นตอนการทำนะคะ 1. นำกระดาษวางใต้กระถางและใส่กระดาษเพื่อดูดใช้ในการดูดซับน้ำ ต่อจากนั้นนำกระถางวางในกระถางโปร่ง เพื่ออากาศสามารถไหลผ่านได้ค่ะ ต่อจากนั้นนำกระถางที่วางในกระถางโปร่ง วางลงในโถเลี้ยงปลาและให้น้ำมิดก้นกระถาง เพื่อสามารถดูดซึมได้ค่ะ ส่วนกระถางที่ 2 ก็ทำเช่นเดียวกับกระถางที่ 1 แต่เปลี่ยนจากเศษกระดาษด้านใต้เป็นเศษผ้าค่ะ
ปัจจัยที่สำคัญในการเจริญเติบโตของพืชคือ 1. น้ำ 2. ดิน 3. ธาตุอาหาร 4. อากาศ 5. อุณหภูมิ 6. แสงแดด และเราควรประดับไว้ในอาคารที่อยู่ในเมืองใหญ่ ๆ เพื่อประหยัดพื้นที่
หลักเศรษฐกิจพอเพียงที่ <laughs> กับโครงงานกระถางต้นไม้คือ 1. ประหยัดสถานที่สำหรับผู้ที่อยู่ อาศัยที่ตึกแถวแต่อยากปลูกต้นไม้ 2. ประหยัดการรดน้ำบนผิวดิน เพราะ เรา เวลารดน้ำดินจะกระเด็นออกตามแรงน้ำค่ะ 3. ประหยัด เงินในการซื้ออุปกรณ์เพราะหาซื้อได้ง่ายค่ะ
ประโยชน์ของการทดลองงานชิ้นนี้นะคะ 1. ทำให้เราทราบว่าการนำวัสดุจากธรรมชาติมาใช้นั้น ช่วยทำให้เราประหยัดทั้งค่าใช้จ่าย ประหยัดน้ำ และประหยัดเวลาด้วยค่ะ 2. ได้รู้จักการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม 3. ได้รู้จักการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ 4. เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ทำเป็นสิ่งประดิษฐ์เพื่อแขวนตามในอาคารบ้านเรือน หรือทำเป็นอาชีพเสริมได้นะคะ
ข้อเสนอแนะนะคะ ข้อเสนอแนะก็คือ เมื่อต้นไม้มีการเปลี่ยนแปลงและเจริญเติบโตมากขึ้น เราควรจะย้ายสถานที่ปลูกให้มีขนาดใหญ่มากขึ้น เพื่อจะได้มีการเจริญเติบโตที่ดีขึ้นค่ะ
2. สามารถเลือกภาชนะได้แต่ต้องใสเพื่อความเพลิดเพลินของปลาค่ะ
เราสามารถเปลี่ยนวัสดุที่ใช้ในการดูดซับน้ำ เช่น เส้นไหม แต่ระวังต้องไม่ให้น้ำเน่าเสียด้วยนะคะ
ควรเปลี่ยนน้ำทุกๆ 5-7 วัน เพราะเพื่อเพิ่มออกซิเจนในน้ำค่ะ ไปจะ พูด กระเถิบไปนู่นสิ ตารางเปรียบเทียบ การดูดน้ำและอุ้มน้ำของเศษวัสดุทั้งสองกระถางนะคะ 5 วันแรกกระถางต้นไม้ใบที่ 1 ที่มีทั้งเศษกระดาษค่ะ ปริมาณน้ำลดลงไป 0.8 เซนติเมตรนะคะ เริ่มแตกใบอ่อน ดอกเริ่มโรย ปลาแข็งแรงค่ะ ครบ 6 ตัวค่ะ กระถางต้นไม้ใบที่ 2 นะคะ ที่ทำด้วยเศษผ้าแล้วก็เชือกฝ้ายค่ะ ปริมาณน้ำลดลง 1 เซนติเมตรนะคะ เริ่มแตกใบ อ่อนเริ่มโตค่ะ ดอกแข็งแรงแล้วก็ปลาอยู่ครบ 6 ตัวค่ะ 10 วันต่อมานะคะ ปริมาณน้ำลดลงใบที่ 1 ปริมาณน้ำลดลง 0.85 เซนติเมตรค่ะ ใบอ่อนเริ่มโตค่ะ ปลาแข็งแรงสมบูรณ์ครบ 6 ตัว กระถางใบที่ 2 เศษผ้าและเชือกฝ้ายค่ะ ปริมาณน้ำลดลง 1.10 เซนติเมตร ใบอ่อนเริ่มโตขึ้น ดอกแข็งแรง ปลาแข็งแรงครบ 6 ตัวค่ะ 15 วันต่อมานะคะ กระถางต้นไม้ใบที่ 1 ที่ทำด้วยเศษกระดาษค่ะ ปริมาณน้ำลดลง 0.85 เซนติเมตร ใบอ่อนเริ่มโต ดอกเริ่มโรย ปลาแข็งแรงครบ 6 ตัวค่ะ กระถางต้นไม้ใบที่ 2 นะคะ ซึ่งทำด้วยเศษผ้าและเชือกฝ้าย ปริมาณน้ำลดลง 1.05 เซนติเมตร ใบอ่อนเริ่มโตเต็มที่ ดอกแข็งแรงและปลาครบ 6 ตัวค่ะ
เราจะมีการเปลี่ยนน้ำทุกๆ 5 วันนะคะ เพื่อการถ่ายเทออกซิเจนในน้ำค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
เลี้ยงกับปลาหางนกยูงอ่ะ
ก็ต้องดูค่ะ คาดว่าจะไม่ได้ ก็ต้องดูขนาดของปลาแล้วก็ดูชนิดว่า
เพราะว่าถ้าปลาเทศบาลอ่ะมันตัวใหญ่
ปลาเป็นยังไง มันก็อาจจะขยายขนาดโหล อาจจะเลี้ยงสักประมาณโหลสักสองตัว
แล้วปลาหางนกยูงจะรอดจากปลาเทศบาลไหม
ไม่รอดค่ะ
แล้วถ้าเผื่อตระกูลของปลาสอดเนี่ยปกติปลาสอดเนี่ยถ้ามันตัวโตมันก็กินปลาอื่นนะ
ก้อนกินนะคะ
กินใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้คือถามจริงๆนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเลี้ยงปลาสอดกับปลาหางนกยูง เราก็ต้องรอว่า
ก็รอช่วงหนึ่งอะค่ะ แล้วถ้ามันโตเราก็จะย้ายออก
ถ้าโตต้องย้ายออก
ค่ะ ประโยชน์เนี่ยเหรอคะ ก็ใช้ในการดูดซับน้ำขึ้นมาในการออมน้ำให้ดินนะคะ ทำให้ดินชุ่มชื้นโดยเราเนี่ยไม่ต้องรดน้ำแล้วก็ประหยัดน้ำค่ะ เพราะว่าเรามีกระดาษกั้นอยู่ข้างล่างค่ะ เป็นกระดาษวงกลมขนาดประมาณ 11 เซนติเปล่าค่ะ เป็นกระดาษฟูๆอย่างนั้นนะคะ ลูก คล้ายๆค่ะ กระดาษคล้ายๆกระดาษลังอะค่ะ อยู่ด้านในกระถางค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ ไม่ให้ดินรั่วหล่นออกมา
รั่วลงมา
แต่ว่าเราก็เจาะรูไว้เพื่อจะได้เอากระดาษหรือผ้าเสียบเข้าไปได้อะค่ะ ก็คือว่าส่วนใหญ่ พืชบนดินเนี่ยค่ะ ก็เพราะว่าเราใส่ในกระถางเพื่อเปรียบเทียบอัตราเราก็เลยลองปลูกพืชบนดินดู พืชนี่ก็จะขนาดไหนก็ได้ แต่ว่าเราก็ต้องดูขนาดกระถางด้วยค่ะ ถ้าโตขนาดใหญ่ก็ต้องเปลี่ยนขนาด
ต้องดูเรื่องของว่าพืชที่ต้องการน้ำมากน้ำน้อยหรือเปล่าพืชบนดินมันจะมีทั้งประเภทที่ต้องการน้ำมากน้ำน้อย
ใช่ค่ะ
พวกนี้จะต้องเป็นประเภทที่ต้องการน้ำมากหรือเปล่าเพราะว่าเนื่องจากว่ามันจะดูดซึมอยู่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ แต่ว่าเวลาดูดซึมก็ดูดพอสมควรไม่ถึงกับดูดเยอะมากอะค่ะ
แล้วเราต้องเลือกไหมล่ะเลือกพืชไหม
ก็เลือกค่ะ
ว่าเป็นพืชต้องการ
น้ำมากหรือน้อย
แล้ว การทดลองของเราเราเลือก
ก็คือพืชอันนี้ก็ดูดไม่ค่อยมากนะคะก็พอสมควรนะคะ
พืชน้ำมากหรือน้ำน้อยคะ ต้นอะไร
ต้นซับอัญมณีค่ะ
ฮะ
ซับอัญมณี
ซับอัญมณีเป็นพืชต้องการน้ำมากหรือน้ำน้อย
ปานกลางไม่ถึงเยอะมาก
ปกติ
ปกติ ไม่ได้แช่ค่ะ ถ้าแช่ในน้ำมันจะเป็นไฮโดรโปนิกอะค่ะ
เดี๋ยวดูอันนี้คือผ้า
เป็นผ้าค่ะแต่ว่ามันมีสีเหลืองเพราะว่าหนูหยอดยาค่ะ
อันนี้คือให้ดูดน้ำเข้าไปเหรอ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่า
น้ำมันชื้นแล้วมันแล้วก็มีส่วนหนึ่งขึ้นมาบนดินทำให้ดินมันชื้น
ชื้น ค่ะ ดิน ก็ประมาณเท่านี้ค่ะ
ก็พอประมาณเท่านี้
ดินไม่ได้จุ่มค่ะ เราใช้เชือกกับกระดาษเสียบเข้าไปในตัวดินด้วยค่ะ
แต่ว่ารากนี่มันจะไม่โดนน้ำนะคะเพราะว่ามันมีกระดาษลูกฟูก
กั้นอยู่ค่ะ
ป้องกันอยู่ ไม่ทำให้รากเน่าอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงกชรัตน์เทพพันธ์กุลงามค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงคาทรินอิงสกุลสุขค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทการพัฒนาหรือการประดิษฐ์ เรื่องถ่านกำจัดกลิ่นจากแกนข้าวโพดค่ะ ที่มาและความสำคัญของโครงงานนะคะ ในชีวิตประจำวันของเราข้าวโพดนับว่าเป็นพืชที่ให้ประโยชน์แก่คนและสัตว์อย่างมาก เรารับประทานข้าวโพดซึ่งให้คุณค่าสารอาหารคาร์โบไฮเดรต พวกหนูสังเกตเห็นว่า เมื่อเรารับประทานข้าวโพดแล้ว เราก็จะทิ้งแกนข้าวโพดให้เป็นขยะโดยไม่มีประโยชน์ พวกหนูจึงได้จัดทำโครงงานนี้ขึ้น เพื่อที่จะนำแกนข้าวโพดที่เป็นขยะมาทำให้เกิดประโยชน์ และเป็นการลดปัญหาสิ่งแวดล้อม ลดภาวะโลกร้อน นอกจากนั้นโครงงานนี้เป็นโครงงานที่จะทำได้ง่าย ลงทุนน้อยทำให้รู้จักคิดค้นคว้าเชิงวิทยาศาสตร์ การประดิษฐ์สิ่งใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ ความภาคภูมิใจที่ได้ร่วมกันแก้ไขปัญหาของชุมชน การทำงานเป็นทีม โดยตั้งสมมติฐานว่าผลิตภัณฑ์จากแกนข้าวโพดก็มีความสามารถในการดูดกลิ่นได้ดีเทียบเท่ากับถ่านไม้ค่ะ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อนำวัสดุเหลือใช้กลับมาใช้ให้เป็นประโยชน์ 2. เพื่อศึกษาวิธีการเผาถ่านจากแกนข้าวโพด 3. เพื่อนำแกนข้าวโพดที่นำมาทำเป็นถ่านแล้วมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ เช่น ดับกลิ่นอับในห้องน้ำและในตู้เย็นค่ะ
อุปกรณ์ที่และวัสดุที่ใช้ในการศึกษาค้นคว้า 1. แกนข้าวโพด 2. เตาสำหรับเผาแกนข้าวโพด 3. ถุงผ้าหรือกระดาษสำหรับห่อถ่าน วิธีการศึกษาค้นคว้า 1. นำแกนข้าวโพดมาตากให้แห้งประมาณ 7 วัน 2. นำแกนข้าวโพดที่ตากแห้งมาเผาให้เป็นถ่าน โดยให้แกนข้าวโพดเผาตัวของมันเอง 3. นำถ่านจากแกนข้าวโพดบรรจุลงในถุงผ้าหรือห่อกระดาษให้เรียบร้อยค่ะ
สรุปผลการศึกษาค้นคว้านะคะ จากการเปรียบเทียบประสิทธิภาพการดูดกลิ่นเหม็นอับในตู้เย็นของถ่านจากแกนข้าวโพดกับถ่านไม้ พบว่าถ่านจากแกนข้าวโพดสามารถดูดกลิ่นเหม็นอับในตู้เย็นได้ดีเท่ากับถ่านไม้ธรรมดา สามารถทำให้กลิ่นเหม็นอับในตู้เย็นลดลง เมื่อเปรียบเทียบปริมาณของถ่าน และระยะเวลาที่ใส่ไว้ในตู้เย็นในการทดลองเท่ากัน ประโยชน์ที่ได้จากโครงงานนะคะ ฝึกให้เกิดทักษะการคิดวิเคราะห์ว่า นอกจากไม้ที่ใช้ทำเป็นถ่านแล้วนั้น เรายังสามารถนำแกนข้าวโพด
ใช้ประโยชน์ ทำอะไรได้บ้าง อะไรนะคะ
ดูดกลิ่นเหม็นอับค่ะ
ดูกินเอาไปจุดได้ไหม
ได้
ได้เหมือน ตามร้าน
เห็น
หมูกระทะอะไรเงี้ยใช้ถ่านอย่างนี้ได้ปะ
ได้ค่ะ
ได้ ดูดกลิ่น
ใช้แทนถ่านได้ไหม
ได้
ได้ค่ะ
ค่ะแทนถ่านไม้ค่ะเพราะว่า
ได้ลองได้ ลองหรือยัง
แทนถ่านไม้ทดลองยัง
ลองแล้วค่ะ
เอาไปทำอะไรมั่งลูก
ดูดกลิ่นเหม็นอับจากเตาในตู้เย็นหรือตู้เสื้อผ้า
ไม่ได้
อืม
และตู้รองเท้าที่พวกที่
แล้วไม่ที่เราบอกว่าเอาไปใช้แทนถ่านได้อะลูกได้ทดลองไหม
ค่ะ ทดลองค่ะ
ไปหุงต้ม
เอาไปหุงต้มทำอะไรหนูเอาไปทำอะไรทดลองทำอะไรลูก
เอาใส่ถุงผ้าอย่างนี้แล้วก็ เอาไปใส่ในตู้เย็น
ไม่ใช่
ค่ะ
ไม่ที่หุงต้มอ่ะที่ใช้ในการหุงต้ม
ที่หุงต้มอ่ะที่บอกว่าเอาไปใช้แทนถ่านในการหุงต้มอ่ะ
ค่ะ
ตู้
ค่ะ
ได้ทดลองไหมลูก
เย็นมันเป็นการดูดกลิ่นใช่ไหม
เอาไปปิ้งบาร์บีคิวค่ะ
ปิ้งบาร์บีคิว
อ๋อเอาไปปิ้งบาร์บีคิวแล้วเป็นไงมั่ง
ให้ความร้อนได้เหมือนกันใช่ไหม
ได้ค่ะ
ความร้อนแรงไหม
ร้อนร้อนพอบาร์บีคิวสุกไหมนี่จริงๆ
สุกค่ะ
สุก
แต่มันจะเผาผลาญเร็วกว่าถ่านไม้นิดหน่อยค่ะ
อ๋อมันจะเผาผลาญเร็วแล้วเวลาที่มันเผาไปแล้วเผาผลาญไปแล้วอะลูกไอ้เขาเรียกว่าอะไรขี้เถ้ามันน่ะเป็นสีอะไร
มัน ไหม ดอกไฟ
เป็นสีขาวเหมือนถ่านไม้ค่ะ
อ๋อเป็นสีขาวเหมือนถ่านไม้เหมือนกัน
แล้วมีดอกไฟไหมมีแบบมัน
มีไฟที่มันแตก
ไม่มีค่ะ
ไม่มีไม่มีเลย
ไฟมัน
ไม่มีค่ะ
เคยเทียบกันไหมว่าการต้ม
แล้ว
ของกาน้ำกับถ่านไม้กับถ่านอันเนี้ยอันไหนเดือดเร็ว
เออ
ไม่เคย
ใส่ปริมาณน้ำเท่ากัน
ไม่เคย
ไม่
น่าจะทดลองหน่อยนะจะได้รู้ว่ามันให้ความร้อนมากน้อยแค่
แล้ว
ค่ะ
ไหน
แล้วอยากรู้ว่าเวลาในการเผาเนี่ยเผาไอ้ซังข้าวโพดเนี่ยแกนข้าวโพดเนี่ยลูกใช้เวลานานเท่าไหร่จึงจะได้เป็นลักษณะของถ่านแกนข้าวโพดออกมา